สอนเพื่อนเล่น Apex EP ที่ 4 ในครั้งนี้ก็จะพามาดูในส่วนของปืนกันนะ ว่าปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันยิงยังไงเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ปืนไหนมีเทคนิคอะไรที่ผมพอจะรู้เนี่ยผมก็จะมาบอกได้เหมือนกันนะมันก็มาเริ่มกันที่ประเภทแรกเลย ประเภท Assault Rifle กระบอกแรก Havoc ใช้กระสุน Energy ยิงแบบ Full Auto ถ้าไม่ใส่ Hop Up ยิงก็จะมีdelay ในการยิงนิดนึง แต่ถ้าใส่ Hop Up Turbo Charger แล้วเนี่ยก็จะไม่ต้องชาร์จยิง กระบอกที่ 2 Flatline จะให้feel ความรู้สึกอารมณ์เหมือนประมาณ AK ในเกมอื่น ใช้กระสุน Heavy ยิงได้แบบ auto แล้วก็ซิงเกิลทีละนัดแรงดีดแนวตั้งค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่า Flatline เนี่ยกระสุนมันค่อนข้างที่จะกระจายไปทางแนวนอนมากกว่านะ ซึ่งสังเกตได้จากเป้าของมันเลย กระบอกที่ 3 Hemlok ใช้กระสุน Heavy ยิงแบบ burst ทีละ 3 นัด ไม่สามารถกดค้างได้ กับแบบซิงเกิลแบบยิงทีละนัด กระบอกที่ 4 R301 ใช้กระสุน light ยิงได้แบบ auto แล้วก็แบบซิงเกิลทีละนัด เป็นปืนที่ยิงง่าย คุมง่ายเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ตอนนี้ก็ถ้าให้แนะนำก็ไปเล่นปืน Assault Rifle ชนิดอื่นก็น่าจะดีกว่า แล้วปืนกระบอกสุดท้าย Nemesis ใช้กระสุน Energy ยิงแบบ burst ทีละ 3 นัด สามารถกดค้างเพื่อยิงได้ ปืนนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ ก็จะมีหลอดฟ้าๆขึ้นอยู่ ถ้ายิงจนครบเต็ม100แล้วเนี่ย ปืนก็จะยิงรัวและเร็วมากขึ้น ต่อมาก็จะเป็นประเภทที่ 2 นะ Submachine Gun หรือ SMG trick เทคนิคในการยิงปืนนี้ก็คือเวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องเข้า scope ยิงนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามี laser sight เนี่ยก็จะช่วยลดการกระจายของกระสุนทำให้กระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้นก็คือจะแบบยิงอัดตัวศัตรูได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม กระบอกแรก Alternator ใช้กระสุน light ยิงแบบ Full Auto ปืนนี้ก็จะยิงง่าย ความเร็วในการลั่นกระสุนก็จะ feel ประมาณแบบ R301 ผู้เล่นใหม่ก็เหมาะกับปืนนี้เหมือนกันนะ ถ้าใส่ Disruptor แล้วเนี่ย ก็จะยิงเจาะเกราะแรงขึ้นอีกด้วย กระบอกที่ 2 Prowler ตอนนี้ก็เป็นปืนที่อยู่ใน Airdrop ใช้กระสุนของตัวมันเองถ้าเกิดหมดแล้วก็หมดเลย หาเพิ่มไม่ได้ ยิงได้แบบ auto แล้วก็แบบ burst ทีละ 5 นัด โหมด burst ก็คือกดค้างไม่ได้ และในตอนนี้ก็เป็น SMG ที่มีกระสุนมากที่สุดในเกม แล้วก็ปืนนี้ก็เป็นปืนที่โกงทั้ง 2 โหมดเลยก็คือทั้งโหมด burst แล้วก็โหมด auto ถ้าแบบให้เลือกเล่นได้ก็แล้วแต่เลยว่าจะเล่นโหมดอะไร ว่ามันโกงทั้งคู่ แล้วแต่ความถนัดกระบอกที่ 3 R99 ใช้กระสุน light full auto เป็นปืนที่มีจุดเด่นที่ว่าค่อนข้างจะยิงเร็ว ยิงรัวยิงแรง ถ้าเกิดมี mag light อย่างแม็กขาวเนี่ยเราก็จะแบบช่วยปิด damage ให้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าถ้าเกิดแบบไม่มี mag light เลยเนี่ยเราก็จะยิงแบบพลาดไม่ได้เลย กระบอกที่4โวลใช้กระสุน Energy ยิงแบบ Full Auto อารมณ์ก็จะเหมือนกับ R99 แต่จะลั่นช้ากว่านิดนึง กระบอกสุดท้าย Kar ใช้กระสุนได้ 2 ประเภทเลยก็คือกระสุน light กับกระสุน Heavy แม็กก็สามารถใช้ได้ทั้ง 2 ประเภทเลยก็คือแม็ก light กับแม็ก Heavy ก็เหมือนกัน แล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็มักจะคิดว่าถ้าเปลี่ยนเป็นกระสุน light หรือ Heavy แล้วเนี่ยจะมีผลต่อ damage หรืออะไรสักอย่างแต่จริงๆแล้วก็คือไม่มีผลที่อะไรเลย ก็แค่เปลี่ยนกระสุนใช้ได้เฉยๆสำหรับ Kar ก็จะมี feel คล้ายกับ 99 เหมือนกันเลย ก็ยิงรัวพอๆกับ R99 เลยนะสำหรับ Kar แต่จะใส่ laser sight ไม่ได้ ต่อมาก็จะเป็นประเภทที่ 3 Light Machine Gun หรือ LMG กระบอกแรก Devolution ใช้กระสุน Energy ยิงแบบ Full Auto จะคล้ายๆ Havoc เลยก็คือช่วงแรกก็จะมี delay ในการชาร์จยิง แล้วก็ปืนก็จะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าใส่ Turbo Charger เนี่ยก็จะตัด delay ในส่วนของช่วงแรกไปเลย แล้วก็ Devolution เนี่ยก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะแรงเพราะว่ามี DPS ที่สูงที่สุดในเกมในตอนนี้ กระบอกที่ 2 L Star ตอนนี้ก็อยู่ใน AirDrop ยิงแบบ Full Auto แล้วก็ความพิเศษของปืนนี้ที่มากกว่าชาวบ้านเลยก็คือ อย่างแรกเวลายิงจะยิงแบบได้เรื่อยๆ แบบถ้าเกิดเราเลี้ยงกระสุนได้เราก็สามารถยิงได้แบบเรื่อยๆจนกว่ามันจะ overheat แล้วถ้าเกิด overheat แล้วเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนแม็กแล้วก็ยิงใหม่ แล้วก็ความพิเศษอย่างที่ 2 ก็คือกระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนิดนึงตามระยะทางที่โดนศัตรูยิ่งศัตรูอยู่ไกลกระสุนที่ออกไปก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนิดนึงนะนิดนึงก็คือใหญ่ขึ้นนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถยิงเกราะได้แรงขึ้นอารมณ์เหมือน Disruptor กระบอกที่ 3 Spitfire ใช้กระสุน light ยิงแบบ Full Auto จุดเด่นของปืนนี้เลยก็คือเป็นปืนที่ยิงง่ายกระสุนเยอะ แต่ค่อนข้างที่จะคุมยากนิดนึงถ้าเกิดไม่ใส่ Barrel Stabilizer แต่ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่เหมือนกัน กระบอกสุดท้าย Rampage ใช้กระสุน Heavy ยิงแบบ Full Auto ปืนนี้ก็จะเป็นปืนที่ยิงช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลย แต่ก็คือจะสามารถชาร์จระเบิดไฟในการยิงได้ และถ้าชาร์จได้เนี่ยก็จะยิงเร็วและรัวมากขึ้น และก็จะสามารถยิงประตูให้พังได้ ไม่ว่าจะเป็นประตูที่มีอ้วกของ Catalyst เคลือบไว้อยู่ ก็สามารถยิงพังได้เหมือนกัน ก็แค่ยิงนานกว่าเดิมนิดนึง ต่อมาประเภทที่ 4 Marksman อารมณ์ก็ปืนเคาะกระบอกแรก G7 ใช้กระสุน light เป็นปืนที่ยิงง่ายเคาะง่ายเคาะได้แบบรัวๆ แต่ถ้าเกิดเวลาเคาะแล้วเคาะรัวเกินไปเนี่ย ทีนี้มันก็ค่อนข้างที่จะคุมยากและสำหรับปืนนี้ กระบอกที่ 2 Triple Take ใช้กระสุน Energy ยิงได้ 2 แบบก็คือ แบบแรกกระสุนจะออกไป 3 ทางเลยกับแบบที่ 2 รอกระสุนรวมกันก่อนแล้วค่อยยิงออกไปเป็นเส้นเดียวปืนนี้ก็เป็นปืนที่ยิงง่ายเพราะกระสุนมันจะออกไปเป็น 3 ทาง 3 แฉกถ้าเกิดเราไม่ได้รวมไว้แบบเป็นเส้นเดียว แล้วก็เป็นปืนที่กระสุนค่อนข้างที่จะย้อยมาก แต่ก็ยิงง่าย กระบอกที่ 3 30 30 ใช้กระสุน Heavy สามารถยิงแบบชาร์จได้ แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งชาร์จไว้นานเนี่ยก็จะยิ่งแรง แต่ถ้าเกิดใส่ Skull Piercer เข้าไปเนี่ยก็จะยิงหัวแรงขึ้นไปอีก กระบอกสุดท้าย Bocek หรือธนู ตอนนี้ก็อยู่ใน AirDrop อย่างแรกที่เราจะต้องรู้เลยเนี่ยธนูเนี่ยจะต้องชาร์จยิงถึงจะยิงแรง หรือจะไม่ชาร์จก็ได้ แต่ก็แค่ยิงเบาเบาเหี้ยๆแล้วก็อย่างที่ 2 ธนูเนี่ยจะสามารถยิงได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบไม่เข้า scope หรือก็คือก็ไม่เข้า scope ยิงอะไรเมื่อยิงไปแล้วเนี่ยกระสุนจะแตกออกมาเหมือนกับ shotgun แล้วก็แบบที่ 2 ถ้าเข้า scope ยิงก็จะยิงออกมาเป็นธนูปกติเลย แต่ถ้าเกิดเข้า scope ค้างไว้แล้วยิง 3 ครั้งแบบรัวๆเนี่ย passive ก็จะทำงานขึ้นอีกก็จะสามารถทำให้ยิงแบบรัวๆเพิ่มขึ้นไปอีก ต่อมาประเภทที่ 4 Sniper Rifle ในส่วนของปืน snipe เนี่ยก็จะใช้กระสุน snipe ทุกกระบอกเลยนะ แล้วก็เทคนิคง่ายๆเลยก็คือเวลาเข้า scope ของ snipe เนี่ยคูณ4คูณ8คูณ6คูณ10 อะไรก็ว่าไป ก็จะมีตัวเลขบอกอยู่กลางเป้าก็คือ 2 3 4 5 มันก็คือตัวเลขบอกระยะก็คือ 200 300 400 500 เมตร ตามระยะทางที่กระสุนจะย้อย แล้วก็ในส่วนของทางด้านขวา scope เนี่ยก็จะมีตัวเลขที่จะบอกระยะห่างกับที่ที่เรามองอยู่ ซึ่งก็เอาไว้มองควบคู่กับเป้าที่เราจะยิง แล้วก็ตัวเลขของระยะทางที่มันจะบอกอยู่ว่าตรงนั้นห่างกับเรากี่ร้อยเมตร กระบอกแรก Charge Rifle หลังจากที่ได้รับอัปเดต patch มาใหม่เนี่ยก็ทำให้ปืนมันยิงยากขึ้นไปอีก จากตอนแรกก็แค่ยิงง่ายๆ น่ารำคาญ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยิงให้ยากแต่โคตรแรง ก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่ แต่ความสามารถที่ได้มาหลังจากอัปเดตมาใหม่เนี่ยก็คือยิ่งศัตรูอยู่ไกลเนี่ย damage ที่โดนศัตรูเนี่ยก็จะแรงขึ้น หมวกขาวเกราะขาวนี่ก็คือโดนทีเดียวก็คือตายเลย 180 damage บวกๆ ถ้าเกิดระยะมันได้อะนะ ตอนนี้ก็ยิงแรงพอๆกับเคเบิลเลย แล้วก็เทคนิคเวลายิง Charge Rifle เนี่ย เทคนิคก็คือยิงยังไงก็ได้แต่จะต้องเหลือกระสุนไว้ในแม็กด้วย เพราะว่ามันจะ reload ไวปกติถ้าเกิดเรายิงจนแบบกระสุนเหลือศูนย์เลย แล้วก็เทคนิคเนี้ยก็สามารถใช้ได้กับทุกปืน อย่ายิงกระสุนจนเหลือศูนย์ มันจะ reload เร็วกว่าปกติ confirm และเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถยิงแบบชาร์จชาร์จยิงแล้วก็เลี้ยงหลอดไว้ได้ เอาไว้ปล่อยแบบตอนมั่นใจ อธิบายมันงงเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูแล้วกัน กระบอกที่ 2 Longbow ยิงรัวและเร็วกว่า sniper กระบอกอื่นๆเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดใส่ Skull Piercer เนี่ยก็ยิงหัวแรงตาม step กระบอกที่3เคเบิลก็เป็นปืนที่อยู่ใน Airdrop มาตั้งแต่เกิดแล้ว ไม่เคยออกมาจาก Airdrop เลยก็เป็นปืนที่ยิงค่อนข้างที่จะแรงแรงเหี้ยๆแค่ยิงโดนตัวก็ 140 damage แล้วก็พอแล้วถ้ายิงโดนตัว ไม่ต้องถึงกับเม้มไปยิงหัวอะไรขนาดนั้น กระบอกสุดท้าย Sentinel ความสามารถแรกของ Sentinel เลยก็คือสามารถชาร์จ Shield Cell 2ก้อนแล้วก็จะยิงแรงขึ้น แล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะเหมือนธนูเลยเวลาเข้า scope แล้วยิง 3 ครั้งรัวๆแล้วเนี่ย ก็ทำให้ยิงได้รัวและเร็วขึ้นอีก ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของประเภทที่ 5 ก็คือ Pistol หรือปืนพก ก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมาก แต่ก็สำคัญแหละ ก็ต้นเกมอารมณ์แบบโดดมาไม่เจอปืนแล้วก็ต้องเอาปืนพกไปไล่ยิงมัน กระบอกแรก RE45 ก็ใช้กระสุน light ยิงแบบรัวๆ ใส่ Hammer Point ก็ยิงเข้าเลือดแรง กระบอกที่ 2 P2020 หรือ P20 ใช้กระสุน light ก็คือเป็นปืนที่จะเจอตอนที่โดดมาแล้วไม่มีที่อะไรเลย ก็มีประโยชน์แค่นั้นแหละปืนนี้ แล้วก็กระบอกสุดท้าย Wingman ก็เป็นปืนที่ดีที่สุดแล้วสำหรับปืนพกก็คือ ถ้ายิงโดนก็คม ถ้ายิงไม่โดนก็หมา ต่อมาก็จะเป็นประเภทสุดท้ายก็จะเป็น shotgun หรือก็คือปืนลูกซอง กระบอกแรกก็จะเป็น EVA 8เป็นปืนที่ยิงง่าย ยิงรัว ยิงเร็ว และถ้าเกิดยิ่งมีโบททองเนี่ยก็จะยิงรัวเข้าไปอีก แล้วก็เป็นปืนลูกซองที่สามารถกดค้างเพื่อยิงได้ กระบอกที่2 Mastiff จะสังเกตได้ว่าเป้าเนี่ยมันจะเป็นแนวนอน เวลายิงแบบไม่เข้า scope เนี่ยกระสุนมันจะบานออกข้าง เพราะฉะนั้นเวลายิงปืนเนี่ยเทคนิคก็คือให้เข้า scope ยิงกระสุนมันจะเกาะกลุ่มกันมาก แล้วก็จะแรง กระบอกที่3 Mozambique เอาเป็นว่าก็เป็นปืนที่ดีเหมือนกัน แต่ข้ามไปก็จะดีกว่า
Mozambique here.
มากันที่กระบอกสุดท้ายเลย Peacekeeper หรือก็คือ PK ที่เรารู้จัก อย่างแรกก็คือสามารถเข้า scope ค้างไว้ แล้วเวลายิงเนี่ยก็จะยิงกระสุนแบบรวมกลุ่มออกไป แล้วก็อย่างที่ 2 ถ้าใส่ Disruptor เนี่ยก็คือยิงเกราะแรง แล้วก็เทคนิคในการ ยิง Peacekeeper เนี่ยก็คือเวลาเล่น PK เนี่ยให้ Quick Scope ยิง เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยกระสุนมันจะได้แบบรวมกลุ่มกันหน่อย เวลา Quick Scope เข้าไปยิง และอันนี้ก็จะเป็นปืนทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันของซีซั่น18 ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักปืนอะไรก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูแล้วก็ตบหน้ามันไปอีกรอบหนึ่ง